สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ใครจะมาทำพร่าปลาโอค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูวิธีทำไปด้วยกันนะคะ นี่ก็คือปลาโอ โอ้ยไม่ใช่ปลาโอ แขกพูดผิดค่ะ ปลาทูน่าสดค่ะทุกคน อันนี้ก็คือหน้าตาของปลาทูน่าสดแขกแช่ช่องฟรีซไว้เนาะ คลิปที่แล้วเคยลงให้เพื่อนดูแล้วเนาะ สดๆเลยแช่ช่องฟรีซไว้แล้วแขกก็เอาออกมาหั่นเต๋านะคะ ทุกคนเนาะ เอาออกมาหั่นเต๋า ออกมาหั่นเต๋ายังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะ วันนี้แขกจะมาทำวิธีพล่านะคะ ทุกคนว่าแขกใส่อะไรบ้าง นี่แหละเครื่องปรุง อันนี้ก็คือ พริกนะคะ พริกซอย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 ให้ละเอียด แล้วก็มาตะไคร้นะคะ ทุกคน ตะไคร้ เห็นไหมคะ เป็นเห็นไหมตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดซอย ใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ ทุกคนหอมแดง แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาว นะคะ แล้วก็มีนี่ น้ำตาลกับชูรสนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ โอเค เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ปลาเนาะ หั่นเตาไว้แล้วนะคะ แขกก็จะเอาน้ำมะนาวราดไปก่อนเลยนะคะ ทุกคน น้ำมะนาว โอเค ใส่น้ำมะนาวไปเราก็คลุกเคล้าเนาะ เพื่อที่น้ำมะนาวเขาจะได้ไปทำให้ปลามันสุกหน่อยนึงค่ะ คลุกเคล้าด้วยน้ำมะนาวแบบนี้เนาะเพื่อนๆ แล้วขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง เห็นไหม พอปลาเขาโดนน้ำมะนาวเขาก็จะเปลี่ยนสีไปหน่อยนึงนะคะทุกคน ใส่ไปอีกหน่อยนะคะ ชิมรสชาติตามชอบนะ ส่วนน้ำปลานะคะทุกคน น้ำปลาแขกก็จะใส่นี่ลงไปเลยเนาะ เอาชูรส เอาชูรสใส่ลงไปในน้ำตา น้ำปลาค่ะ ชูรสใส่ลงไปน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลด้วยใส่ลงไปในน้ำปลา ใส่ลงไปเราจะไปคนให้เขาละลายก่อนเนาะ นี่นะคะทุกคนเอาชูรสกับน้ำตาลใส่ลงไปในน้ำปลาแล้วก็คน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  เพื่อที่ว่าให้น้ำตาลละลายนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าน้ำตาลไม่ละลายเราใส่ไปมันก็จะเป็นหวานเป็นกระหย่อมกระหย่อมเลยนะคะ วิธีทำของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าใครแบบว่าบางคนนะทำน้ำยำไว้ก็สามารถใช้เป็นน้ำยำได้เลยเพราะบางคนเขาต้มน้ำตาลเชื่อมไว้นะคะทุกคน โอเค เนาะทีนี้แขกก็จะใส่นี่ลงไปเลยใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาชูรสน้ำตาลที่เราคนๆไว้นี่แหละทุกคน ก็อย่าเพิ่งไปใส่หมดนะเดี๋ยวต้องชิมรสชาติดูก่อนนะทุกคน หวานเปรี้ยวเค็ม นี่ เราค่อยมาชิมรสชาติ เราทำทานเองเราไม่ใช่ร้านอาหารนะทุกคนเออ ทำทานกันเอง แล้วทีนี้เราก็จะใส่พริกลงไปเลย พริกพริกพริกเผ็ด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 ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากแขกซอยไว้แล้วแขกก็เอาน้ำมะนาวลงไปคลุกเคล้าไว้เพื่อไม่มันจะได้ทำให้พริกไม่ดำเนาะพริกเอาใส่เครื่องลงไปเลยพริก พริกซอยตะไคร้ซอย เออตะไคร้มันก็จะติดกันเป็นกระจุ่มกระจุ่มอย่างนี้นะเพราะว่าเอาออกมาจากช่องฟิตนะคะทุกคน หอมแดงซอย ใครมีหอมแดงใช้หอมแดงแขกไม่มีแขกใช้หอมแขกที่ปลูกมาจากสวนนี่แหละค่ะ ใส่เครื่องไปทั้งหมดใบมะกรูดซอยใส่ลงไปค่ะทุกคน แล้วก็คนคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าลงไป มาแล้วหน้าตาเริ่มน่าทานแล้วทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราคนไปก่อนคนไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาชิมรสชาติ แขกชอบทานมากนะโอ้ยคนออกนอกชามไปเลย ชอบทานมาก ชอบทาน เวลาไปนั่งร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะเราชอบสั่งอ่ะเราชอบสั่งปลา ปลาทูสดเอ้ยปลาทูน่าสดเรียกไม่ถูกสักทีบางทีก็ไปเรียกปลาโอทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ขอชิมก่อนนะ ทานคนเดียวเราก็จะชิมที่ช้อนที่เราคนนี่แหละ อื้อหือ สุดยอดมาก เยี่ยม ไปใส่จาน เสิร์ฟ คนเห็นไหม โอเค จัดใส่จานเลย นี่แหละค่ะทุกคน ยำปลาทูน่าสดนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะหน้าตาน่าทานมากนะคะมาทานด้วยกันนะคะทุกคนเนาะเพื่อนๆก็ถ้ามีใครมีปลาทูน่าสดหรือว่ามีปลาอะไรสดๆไม่ว่าแซลมอนไม่ว่าอะไรก็ลองเอามาพล่าแบบนี้ทานนะคะ ทุกคนหน้าตาน่าทานมากนะคะเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งรัวๆไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่แขกลงไปนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ